ตามันถ้าดูหนังสือตัวเล็ก ๆ อย่างนี้มันจะไม่ค่อยเห็นเนี่ย ถ้ามองแสงไฟประมาณสัก สามสิบสี่สิบเมตรนี่มันจะเป็นสองดวงเลย ก็มาเจอเนี่ยดีคอนแทค เอามากินได้กล่องหนึ่ง ดูหนังสือตัวเล็กนี่อ่านออกแล้วเนี่ย ตาก็เริ่มเริ่มเห็นชัดขึ้น ชัดเจน ถ้าใครเป็นเรื่องตาเกี่ยวกับตานี่ก็ขอให้กิน ดีคอนแทค ผมกินแล้วรู้สึกว่าจะดูอ่านหนังสือได้คล่อง อ่านหนังสือได้เห็นชัด
ผมเป็น เบาหวาน เสร็จแล้วก็ไปหาหมอหมอก็บอกขึ้นตา แสบตาครับ แสบตาแล้วก็ตามันฝ้า มองอะไรไม่ค่อยชัดแล้วเสร็จแล้วก็ได้ไปซื้อตัวนี้มากินแล้วก็ก็รู้สึกว่าตามันแจ่มใสดี ดีคอนแทคเขาดี ลองซื้อดีคอนแทคเขาไปรับประทาน แล้วก็คุณจะรู้สึกสบายใจแล้วก็ตาจะแจ่มใสดีขึ้นมากครับ
กินไปสิบเอ็ดเม็ด
สิบเอ็ดเม็ดแล้ว
ค่ะ
มันเป็นจังไงก็บอกให้ฟังเนี่ย
มันแจ้งขึ้น
แจ้งขึ้น
มันจะเฮ็ดให้แจ้งขึ้นแน่
เออ
เออแต่ก่อนนี่มันมุบ
แล้วแล้วพี่ทานดีคอนแทคนี่ทานยังไงคะ
ครั้งละสองเม็ดฮะ
อ๋อเช้าสองเย็นสอง
เช้าสองเย็นสอง
อ่าดีขึ้นภายในกี่
สามวัน
โอ้โห
ผมก็รู้สึกว่าตามันมันดีขึ้นแล้วรู้สึกว่าจากที่เราเราแสบตาอย่างเงี้ยนะครับ มันมันก็รู้สึกว่าเอ้ยมันมันมันดีขึ้นอ่ะรู้สึกว่าจะมีเรื่องของน้ำน้ำบริเวณตาเออรู้สึกมันมาหล่อเลี้ยงขึ้นนะนะครับจากที่มันแห้งๆไปนิดหนึ่งก็เออรู้สึกว่ามันมันมันดีขึ้นแล้วมันมองมองจอคอมพิวเตอร์ได้นานขึ้น
แต่ก่อนลุงเป็นอะไรอยู่ฮะพี่เป็นอะไรอยู่
ก่อนผมตาเป็นตอนนี้ครับผม
เป็นต้อ
ก็ตอนนี้
อ๋อแล้วรักษายังไงฮะ
ผมไป ลอกตาอยู่ ข้างละห้าพัน
ข้างห้าพัน
ทั่วโรงพยาบาลต่างจังหวัดก็ไปสาขามวยลำก็ไป
ที่ไหนดีไปหมดแล้วว่างั้นครับ
กองนึงก็เริ่มเห็นผลดีขึ้นมองชัดก็ขาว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 ขึ้น
ใช่ไหม
แล้วก็ พอดีกล่องสองเมื่อเออมันดีขึ้นไปขึ้นแต่ว่าน้ำตาอะไรไม่ดี
ครับ
สู้แดดสู้อะไรได้
สู้แดดได้ อ๋อมั่นใจไหมครับว่าดีคอนแทคช่วยได้จริง
ใช้ได้จริงครับผม
อ๋อใช้ได้จริง
นี่กล่องที่สี่แล้ว
ๆของที่สี่แล้ว
ครับผม
นี่ก็เป็นประสบการณ์
มองไม่ค่อยเห็นอะไรเลยคนไม่รู้จักคนเลย
อ๋อมองไม่เห็นเลย
มองไม่เห็นมืดมืด แล้ววิ่งรถยังไม่เห็นไฟแดงเลย
แต่ดีคอนแทคปุ๊บช่วยได้เลยมองชัดเจน
มองมองก็ยังไม่ชัดก็แต่ดีขึ้นเยอะ
ค่ะ
แต่เขาก็เขาบอกว่ากินไปเม็ดแรกนี่รู้สึกเบา เบาตรงนี้
ค่ะ
เขาบอกว่า
หมายถึงว่าเบาตรงกระบอกตา
เออ
ค่ะ
ตอนแรกมันเหมือนจะหนักแต่เขาก็ ก็คือเหมือนว่าถ้าเราเพ่งตัวหนังสือมันเหมือนจะหนักใช่ไหม
ค่ะ
แต่ทีนี้พอกินไปตอนเช้าตื่นมารู้สึกเบา
อืม
เบาแล้วเขาบอกว่าเออสงสัยตัวนี้จะดีพอกินไปกินไปเรื่อยๆเฮ้ยมันเริ่มชัดขึ้นชัดขึ้นเขาบอกเออ มันคลายความเมื่อยล้าอะไรของเขาเนี่ยเวลาเขาดูคอมเยอะๆอะไรเงี้ย
ค่ะ เพราะว่าอายุห้าสิบกว่าแล้วเนาะใช้คอม
เออ เขาบอกเพราะว่าดี
ดีคอนแทคอาหารเสริมสำหรับดวงตา เพื่อสุขภาพดวงตาที่ดีในทุกๆวัน ยืดระยะเวลาดวงตาของคุณไปอีกนานเท่านาน